ข้าคือซุนเกี๋ยนหรือซุนเจียน นามรองเหวินไถ ผู้นำตระกูลซุนแห่งกังตัง ผู้ซึ่งเป็นที่รู้จักในนาม พยัคฆ์แห่งกังตัง ข้าเกิดที่เมืองฟู่ชุนแห่งโง่ก๊ก ข้าเป็นคนฉลาดและกล้าหาญมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ในช่วงที่ยังรับใช้ราชวงศ์ฮั่น ข้าได้เข้าร่วมปราบปรามการกบฏต่างๆ มากมาย ทั้งการปราบกบฏหวังเซียง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การปราบกบฏโจรโพกผ้าเหลือง ซึ่งการสู้รบอันกล้าหาญของข้าทำให้ข้าเป็นที่รู้จัก และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมือง ฉางซา เมื่อตั๋งโต๊ะขุนศึกผู้ชั่วร้ายเข้ายึดอำนาจในเมืองหลวง และทำการทรยศต่อราชวงศ์ฮั่น เหล่าบรรดาขุนศึกและขุนนางต่างรวมตัวกันเป็นพันธมิตร เพื่อโค่นล้มตั๋งโต๊ะ ข้าคือหนึ่งในบรรดาพันธมิตรเหล่านั้น และข้าก็ได้รับหน้าที่สำคัญในการเป็นผู้บุกโจมตีกองทัพของตั๋งโต๊ะ ข้าผู้เป็นผู้นำทัพหน้าสามารถเอาชนะกองทัพของฮัวหยง และเตียวหงีได้ และเป็นคนแรกที่สามารถบุกเข้าเมืองลกเอียง เมืองหลวงที่ถูกทิ้งร้างได้สำเร็จ ที่นั่นข้าได้ค้นพบตราหยกแผ่นดินที่หายสาบสูญ ซึ่งตรานี้ได้ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ต่อชะตากรรมของข้าในภายหลัง เมื่อกองทัพพันธมิตรของข้าถูกยุบ ข้าได้เข้าโจมตี เล่าเปียวที่เมืองเกงจิ๋วเพื่อขยายอำนาจของตนเอง แต่ข้าต้องจบชีวิตลงโดยการถูกลอบสังหารโดยทหารที่ซุ่มโจมตีของเล่าเปียวที่ซงจิ๋ว แม้ข้าจะสวรรคตในวัยเพียง สามสิบเจ็ด ปี แต่ความกล้าหาญและความสามารถในการสู้รบของข้าก็ถูกส่งต่อให้กับซุนเซ็กและซุนกวน ลูกชายของข้า ผู้ซึ่งในภายหลังได้สถาปนาตนเองเป็นซุนกวน จักรพรรดิผู้ก่อตั้งง่อก๊ก ซึ่งเป็นหนึ่งในสามก๊กในที่สุด ความกล้าหาญของข้ายังคงเป็นที่เล่าขานสืบมา และข้ายังเป็นผู้ให้กำเนิด ตระกูลผู้ยิ่งใหญ่แห่งกังตังอีกด้วย